มานุ
เพื่อสิได้สร้างมันของง่าย เฮ้ย นาง เอาบ่ได้กินขนมนี่
มาเอามา มันแขกให้
ลุงเอาขนมให้นี่
นบเด้อนบเพิ่นแล้วลูกปะแม่งเลยนบก่อน
ให้ได้ผู้ใหญ่ให้
ขอบใจเด้อ
นางลง นางลงไอ้ลูก
<laughs> เอาได้แล้วได้แล้ว ก็พี่น้องเอ้ยใครยังบ่ฮู้จักกันชาติที่ว่าเจ้าขายในตลาดเนาะ อันนี้ก็คือเป็นใบ เขาเอิ้นใบเตยเนาะ ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดสารชาติ ส่วนหลายแม่อยู่กำเพิ่นมักใช้ชาติอันนี้พี่น้องเพราะว่ามันหายากเนาะ อันนี้ก็เป็นงาน อันหนึ่งเนาะ หรือว่างานหัตถกรรมพื้นบ้านพี่น้อง ที่เพิ่นใช้ เป็นอาชีพเสริม มาเห็นเอื้อยเพิ่นกำลังชาติเนาะ โอ้ต้องได้รีดก่อนเนาะ
เออยีดก็แล้ว
เออแบบนี้เนาะชาติเนาะ
ยีดแล้วก็
ถ้าเฮาบ่รีดแล้วชาติบ่ได้เนาะ
บ่แล้วยีดก็แล้วจังว่า
อ๋อ
ตากหม้อก่อนจะได้ฉาน
เออโดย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  มื้อหนึ่งนี่เฮาเฮ็ดได้จักผืนมื้อหนึ่ง
ผู้เขาไว้ละมือนึงหาได้อยู่ดอกพื้นนึง
โอ้ก็ถือว่า
ก็คือได้ สองมือผู้แล้ว
โอ้ เพื่อที่ได้ชาติผืนหนึ่งเนาะ
เออบ่แห้งละ
พี่น้องเอ้ย
ไปเอาแล้วก็ได้ฟาดมันก็จะได้อัน
เออ
ตากแดดได้ยีด
อืม บัดนี้เฮาขายนี่ขายผืนหนึ่งหลายปานใด
เออเขาจะขายคอยเชื่อคอยจะขายเขา
อืม
ว่าละ
ปกติ
เฮ็ดก็ได้อัน
ปกติเพิ่นขายผืนเท่าใด
เขาขายอันเขาเฮ็ดใหญ่เลยพื้นละ จักละได้เดี๋ยวนี้ช่วงนั้นจะพื้นละ150,000 พื้นละแสนเขาเฮ็ดใบสีใหญ่ๆอะนะ
อืม ผืน ผืนนั้นได้ผืนน้อยเด้
พื้นละน้อยนะพื้นอัน30
อ๋อ
30,000พื้นน้อยฮะ
อืมๆๆๆ
ใหญ่แล้วเขาเฮ็ดละพื้นละ150,000
เออ
เขาถ้าเฮ็ดขายฮะ
อ๋อ
ก็ละ
โดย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 
บ่ได้เฮ็ดขาย
โดยโดย
มีแต่อันพอได้ปู
เออเฮาเฮ็ดใส่โรงเรือนเนาะ
อือ
เออๆ
อันนี้ก็คือว่าแหละ เอาเตยนี่ก็จะบ่จะรอดละเบะนี่ก็ได้
อืม เจอนี่เฮาไปเอาอยู่ไสอั่นไกลอยู่บ่
<coughs> นี่นะ
เออ
อยู่บ่แม่นอยู่ดงนะอยู่ดอนโคกอันนี้
เออเตยแล้วเฮาอันไปเอาเองเนาะบ่ได้ซื้อเนาะ
เออ เฮาไปเอาเอง
อ๋อ ยังโชคดีที่ว่ายังมีหาได้เนาะ
เออ ต่อปีนี้แล้วปีกายนี่บ่ได้เอาปีกายนี่ก็จะบ่ได้เอาละ เพราะแหละบ่สบายนะกระตูได้ละเลยบ่ได้ไปเอา
อืมอือๆๆๆ
ปีนี้ก็ออดๆแอดๆอยู่ไรหัก
เออบ่ได้เฮ็ดสวนหมอกสวนมันบ่
ไปเฮ็ด
เออ
ได้บ่มีผู้เฮ็ด
เออยากเนาะ
อยู่สเวะได้กับหลานอันนี้
อืมเดี๋ยวเผาร้านเนาะ
อยู่กับหลานนี่ล่ะ
<laughs>
เวะเพิ่นก็คือว่าละ
อืม
หารับจอกรับจ้างนี่ล่ะ
อืม
พอได้เสียค่าฟอกค่าไฟลูกเอ้ย
อืม
บ่มีผู้หาล่ะ
แม่นแล้วค่าครองชีพซุมื้อนี้
คันคือว่า พอเพิ่นยังใครแน่มีผู้หาแน่อันนี้
อืม
บ่มีแล้วก็พังล่ะ เบะเพิ่นน่ะ
อืม เดี๋ยวอยู่อัน เข้าร้านนี้แต่ละมื้อ
อยู่กับหลานนี่แหละสองคนในหลานนี่ล่ะ
เออ
มื้อใดอัน บ่สบายแล้วก็เพื่อนก็ใกล้มานี่ล่ะเอิ้นให้เขา
เออ
เพิ่งลูกเพิ่งหลานมานี่ล่ะ
เออ เป็นเพียงบ่สำบาย
จักเป็นซะลูกเอ้ยเขา ไปกวดครับเด็กไปผ่าได้สองรอบเลยนะ
อ๋อค่าเพียง
เขาเอาไปผ่ารอบที่หนึ่งเขาเอาไปก่อนเบ้า
อ๋อ
ไปผ่าอีกรอบที่สองก็จักเป็นยัง คำแนว เพิ่นผ่าแล้วคำแนวมันแตกแล้วเพิ่นจะได้ผ่า
อืมอือๆๆๆโดยๆๆๆ
หาก็ได้อัน2 ปีนี่รอบที่สองอันนี้
อือๆ
ผมเลิกเป็นคนบ่แข็งแรงเลยแหละบาด
เออโดยๆๆๆ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
โดยๆๆ
ว่าพื้นก็คันลูกบ่หาให้แล้วก็หลานบ่มาหาให้แล้วก็แล้วล่ะ
อ๋อ
แต่เก่าละ
ซุมื้อนี้อยู่นำลูกนำหลานหั้นเนาะ
อยู่หลาน
เออ
ลูกกับ
<coughs>
ไปชูเมียแล้วก็เมื่อใดอันนั้นล่ะ โทรลูก มาแก้พื้นให้เมื่อใดลูกบ่มาแล้วก็เพิ่งลูกหลานนี่ล่ะ
อืม อืม
แม่เพิ่นเลยแบบ เขาว่าเราไปหารับจอกรับจ้างหมู่แหละ
อืม
อย่าว่าหลายเอ้ยความทุกข์นี่ พอเพิ่นเสียแต่ลูกยังน้อยพอ
ก็ เพื่อสิได้สาดผืนหนึ่งเนาะ
เลี้ยงลูก
ว่าพื้นว่าชานเพื่อสิได้สาดผืนหนึ่ง
โย <coughs> จนหมดมือคันว่าได้ผืนหนึ่งก็ได้
เออ
ในเทื่อกับคือเฮาล่ะ ดูหมดมือก็อยู่บ่จะได้ค่ะผืนหนึ่งมันเมื่อย
เออ พี่น้องสังเกตเบิ่งใบเตย เพื่อนไปห่อมาแต่ป่า เอามายังมารีดมาตากแดดผึ่งแดด
ตากแล้วก็ตากแดดแล้วก็ฮีดก้อน
เออ
ฮีดแล้วก็เจ้าตากให้มันอัน ห้าวอีกขาวแบบนั้นแล้วก็
อืมอือๆๆ
คันบ่ได้มีน้ำหมอกแล้วจะลงไปตากแล้วแหละตอนเช้าเจ้าได้สาร
อืม โอ้
คันบ่มีน้ำหมอกก็ทานบ่ได้ทั้งมวลได้
เออๆๆๆโดยๆๆๆ เป็นธรรมดาเนาะ
อันสิซื้อนั้น
พี่น้องไปเห็นอยู่ตลาดหลักสาม ก็เจ้าขายอย่าไปต่อพี่น้องเพื่อที่ได้ชาติพื้นหนึ่งเมื่อธรรมดา
โอ้
ความทุกข์ หลายขั้นตอนเนาะเพื่อที่ได้เนาะ
เออ
เออ
เป็นของธรรมดานะ
อืม
ผู้เขาขายบุติเขาเนาะ
เออแม่น
การขายคนเรื่อยๆอันถือว่าแหละบ่ได้ขาย
เพื่อ เพื่อที่ได้ชาติพื้นหนึ่ง
เยอะ
มันธรรมดา อันนั้นแหละเจ้าตัดไว้แต่โดนแล้วเนาะ
อืม
เออ
โอ้ย เขาไปเอาแล้วเขาเฮ็ดใบน้อยฮั่นเขาบ่ได้แม่นเฮ็ดใบใหญ่แบบนี้
เออเออ อืม
เขาผ่าคือกลางแบบนี้เนี่ยเขาผ่าอันนี้แหละเขาเฮ็ดใบน้อย
อืม มันแห้งมาแล้วก็ได้เนาะสารเนาะ
เออได้ครับ
เออ
มีน้ำหมอกทั้งหมดได้มันอ่อนทั้งหมดได้แข็งนี่สานบ่ได้
อ๋อต้องได้พึ่งน้ำหมอกอีก
เออ
<laughs>
ถ้าเจ้าจุ่มมันน้ำแล้วก็ บ่คักทั้งหมดได้
โอ้ ใช้น้ำเอาก็บ่ได้อีก
มันบ่อ่อนมันจะแข็งมันบ่พึ่งน้ำหมอกได้
อ๋อ อืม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 
เขาตากหมอกแหละ เออมันอ่อนแหละเออคัก
อ๋อ
มาสาน
เนี่ยนั้นอีกเนาะเพื่อสิได้ชาติ
มันก็แคบ
<laughs> ไม่ของง่าย
เออ
<laughs> เออ
เออเออเออมนุ
เพื่อสิได้ชาติมันของง่าย เฮ้ย นาง เอาบ่ได้กินขนมนี่
มาเอาแม่ มันแข็งให้
ลุงเอาขนมให้นี่
นบเด้อนบเพิ่นไอ้ลูกป้าแม่แม่งเลยนบก่อน
ให้ได้ผู้ใหญ่ให้
ขอบใจเด้อ
นั่งลง
<laughs>
นั่งลงไอ้ลูก
เอาได้แล้วได้แล้ว
เออขอบใจเพิ่นละวะเอ้ย
เออ ลุงว่ามื้อหน้าหาขนมมาฝากเด้อ
โดยละวะ
<laughs>
เออ
บ่ได้เฮียนบ่
เฮียน อีละไปใช้
เออ
โอ้ เลี้ยงหลานแต่ยังน้อยๆแต่5 เดือน
อืม
พ่อเพิ่นเสีย
อ๋อ
แม่เพิ่นละเอาผัวอยู่บ้านนั้น
เออๆๆ
นาถุงนี้
อืมๆๆ
พ่อเพิ่นเสียแล้วกลับมาอยู่นะแม่ แล้วแม่นี่แหละเลี้ยง
อืม อืมๆๆ
แล้วก็ห้องแม่เฒ่านั่นก็ห้องเบะแม่เฒ่าแน่เบะแน่ล่ะ
เออแม่นแล้วเขาอยู่นำเราแต่น้อย
เออ ก็ห้องแม่ละ โยห้องอีละ
<laughs>
บ่ยห้องแล้วเบะฮะ
แม่นแล้วก็คิดว่าเอื้อยว่าหยังพู้นนะ
เออ ทำนะบ่าวอ่ะ
<laughs>
<coughs> กันนะบ่าวว่า ห้องแม่เอื้อยฮะ เอื้อยละม่อนโอ้ยว่าเพิ่นเบะเพิ่นว่าห้องเอื้อยละม่อนในการเบ้อใดวะ
เออ <laughs>
เอ้า คำบ่าวจุ้ยว่าเอื้อยละม่อนเอาก็เอื้อยละม่อนจะม่อนแล้วมันว่า
เออ เออเออ เขาบ่ฮู้จักครับว่าแม่ อันนี้เขาอยู่นำเจ้า
เบะเพิ่นมาละ ตั้งเทื่อเบะเพิ่นมาฮะ แต่สินอนนำกันบ่เออนอนแล้วนอนจะคืน
เออ เออ
บัดเบะเพิ่นมาแล้วก็ เข้าไปนอนนะเบะ
เออ
ช่องเบิ่งตาเบะเบะรับแล้วก็ลุกไปหาแม่เฒ่าพุ่นแหละ
เออ บ่นอนเนาะ
เอ้ยลุกไปหาแม่เฒ่าแล้วก็
อืม
บัดเบะเพิ่นหัวเมื่อแล้ว ก็หาสิได้บ่เห็นแล้วลูกไปนอนนำแม่เฒ่าละ
เออ
สิได้นอนนำเบะ บ่เอ้ย นอนนำมันละบ่อุ่นมันเว้า
เออแม่นแล้วเขาติดเนาะ เขาติดไม่เท่าเว้ย
อยู่นำแม่เฒ่านี่ล่ะ
เออ แล้วเขาอยู่นำเราแต่น้อยเขาติด
เออแต่